나를 한번 펼쳐봐 줄래? 춤 맞춰줄래? 꼬집어줄래?
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
อุ้ย ได้หนูเชื่อหมอเอาเอาเอาที่หมอว่ารู้สึกว่าหน้าไม่เท่ากันหน้าข้างตรงเนี้ยมันจะแบบแก้มเยอะแล้วมันจะย้อยกว่าคืออยากลองมาทำ Thermage เพราะเดียไม่เคยทำ
อ่า อาจจะทำ Thermage ก่อน
ธรรมชาติ
แล้วเดี๋ยวคุณหมอเน้นงานผิวเน้นยิงทั่วหน้าให้ แล้วก็เก็บแก้มด้านขวาที่มันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยให้หน้ามันก็จะได้แบบเล็กๆเข้าไปอ่าแค่นี้หนูอาจจะแบบ happy แล้ว
ก็อยากรู้ว่า Thermage ของที่นี่แบบต่างกับที่อื่นไหมคะ
เครื่องมันจะมีรุ่นเก่าคือ ซี พี ที แล้วก็ เอฟ แอล เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นใหม่ ปัจจุบันนี้ของที่เราเป็น เอฟ แอล เอ็กซ์ ละทำให้การยิงเร็วขึ้น แล้วก็ความเจ็บเนี่ยน้อยลง เทคนิคของแพทย์ในแต่ละท่านอย่างที่เราก็จะใช้เทคนิค Focus Vector ในแต่ละจุดเนี่ยเราจะต้องดูแนวว่าเราจะยกกระชับหน้าเขาเนี่ยไปในมุมไหนปรับพลังงานในจุดต่างๆไม่เท่ากันมันก็เลย work ก็จะเป็นเทคนิคของ Truetrust Clinic นะอืม
ตื่นเต้น หน้าฉันจะเรียวแล้ว